ครับผม สวัสดีครับเบิ่งมีหยังอีกเนาะบัดนี้เนาะ
รวมเสร็จเป็นเท่าไหร่แล้วไปเตรียม ต้นกฐินทั้งหมดแต่ละต้น เพื่อที่จะไปมอบ ถวายพร้อมกัน
ลุงเจอไอ้หนิงตัวเป็นไงบ้างครับ
เจอหลายรอบแล้วนะ
เจอครั้งก่อนพอลี่พามานู่นอยู่หน้าองค์พระพรหม
เดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้ก็เอาลงทุกช่องเนาะ
ลงช่อง
แล้วก็มาลงกูหมดเลยทีนี้
โดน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 
ก็ มึงเป็นช่องที่ลุงมาดูบ่อยสุด
ไม่ใช่แล้วอะไรต่อ
ฮะ
ก็เดี๋ยว
ลุงอย่าชมหนูบ่อย
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะไปกด unsub ออกจากเครื่อง
อ๋อขอบคุณค่ะ
งานเข้า
ออกมาถึงแล้ว
นี่ฟังนะเจ้าของโรงงานเขาบอกแล้วนะว่าอย่ามาหมอปลอมมีหมอปลอมอยู่นั่นนะพอแล้วกูไม่ได้อยาก โอ้ย
อะไร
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 เพี้ยนไงเพี้ยนเธอนั่นแหละ
ใครอ่ะ
เอาแฟนเขา
อ๋อเหรอเพี้ยนเธอน่ะ
มีเขากำลังดูใจกันอยู่
ลุงจิมมี่เขามองแค่อะไรกูปะวะ
เอาจริงๆนะผมไม่เคยเข้าไปดูคลิปเลย
ดีแล้วค่ะ
มันไม่เด้งมา
ก็ไม่ตาม
ก็ไม่ตามเขาอ่ะก็ไม่ตามเขาอ่ะ
แต่เชื่อไหมว่าลุงอะเป็น
ลุงจิมเขาไม่ได้ติดตามใครเลยในเนี้ย
ลุงเป็นคนเดียวที่หนูไม่ด่า
เออเอาแต่ของตัวเองไม่ตามใครเลยลุงจิมอ่ะ
คลิปวันละ30 คลิป
ไม่ไปดู
ฝากด้วยนะ
ใคร
ฝากฟาดลุงจิมด้วยไม่ตามใครเลยอ่ะ
ตอนที่ลุงเล่น
ก็ไม่ดูเหมือนเดิม
มีคลิปหนึ่งได้เป็นหมื่นกับคลิปลุงจิมที่บอกว่ารถปริศนามา รถปริศนามาฉันก็เลยหัวเราะฉันบอกลุงหนูไม่ไหวกับลุงจริง
ไม่ไหว
คือมันเป็นรถอะไรไม่รู้ที่รถกระบะฉันได้เป็นหมื่นวิวนะฉันบอกลุงจิม
มาเจอลุงเป็นไงบ้าง ฮะ
โอ้จะให้พูดดีๆไม่ได้เขาต้องฟาดอย่างเดียว
เป็นไง
ไม่ก็
มึงหยุดฟาดก่อนวันนี้มึงหยุดฟาด
เขาไม่ได้ทำอะไรผิดอะนะ
เออ
เขาไม่ได้ทำอะไรผิดในมุมที่ว่าไม่จำเป็นต้องมาสำนึกว่าเฮ้ยฉันด่ามาก่อนหรืออะไรแต่สิ่งที่ทำ พยายามทำให้เห็นว่าสิ่งที่เขา ไม่ได้ทำอ่ะเราก็เอามาหักล้างก็แค่นั้น นะ
เหมือนเดิมไม่สำนึกเพราะว่าด่าไปแล้วก็แล้วไป
เออเออไม่เคยอ่ะไม่เคย
เอาจริงๆก็ไม่สำนึกมันจะสำนึกอะไรด่าไปแล้วนะแต่ถามว่าเราทำทุกวันเนี้ยทำเพราะอะไร
ได้ยินประจำได้ยินประจำ
เพราะอะไร
อย่างไอ้เรื่องสูบลมรถเนี่ยประกาศตรงนี้ทุกช่องเลยนะ
เออ
ทำไมถึงย้ำอยู่นั่นแหละ
ทำไม
คืออย่างนี้เอา
อืม
ไหนๆก็จะพูดเรื่องไหนๆแอดหนิงพูดขึ้นมาเรื่องเกี่ยวกับสูบลมรถ
อืม
อันนี้ลุงก็ยังจำเหตุการณ์วันนั้นได้ว่า เคยพูดกับพี่แนนช่อง8ตอนนี้พี่แนนก็มาอยู่ที่อมรินทร์วันนี้ก็พบกับพี่แนนอยู่แต่ก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ ไม่อยากให้เป็นกระแสอีก
แล้วก็มีน้องไอซ์พูด
ก็ลุงเคยบอกว่าก่อนวันที่ ชมพู่หายวันที่11อ่ะ น่าจะประมาณวันที่9
อืม
ไม่8ไม่9ก็10ลุงว่าอย่างนี้ว่าประมาณ 2-3 วันใช่
แต่ไม่ใช่วัน แต่ไม่ใช่วันนั้น
ลุงเอารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขึ้นไปเติมลมรถที่บ้านแม่น้องชมพู่ แล้วชมพู่เนี่ยเขาดู โน้ตบุ๊กดูการ์ตูนเขาอยู่ หน้าบ้านเขานั่นแหละที่ห้องแม่เขาทำให้ข้างล่าง ก็เล่าเรื่องนี้ให้พี่แนนฟังในระหว่างที่เราเดินขึ้นไป เดินขึ้นภูเขาไปด้วยกัน นั่นคือหลัง จากที่เรา พบศพชมพู่แล้วตอนนั้นนะ คือเขาไปติดตาม
อืม
แนวทาง
ก็ไป
ทำข่าวตอนนั้นที่หาเสื้อหาอะไรนั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยคุยให้พี่แนนดูช่องเดียวนะ แล้วทีเนี้ยนักข่าวเขาเอาไป
ไปขยาย
ไปขยายว่าลุงอ่ะไปเติมลมรถ
อืม
วันที่น้องหาย แต่ลุงก็ไม่ได้ไปติดใจการนำเสนอของสื่อ
ค่ะ
ก็เลยให้ไอซ์สารวัตรเนี่ย มาทำข่าวตรงนี้ให้ลุงด้วย แก้ข่าวให้ลุงด้วย จากช่องอื่นที่เขาทำออกไปแล้ว ว่าวันที่ขอบคุณครับ ว่าวันที่
อืม
11 วันชมพู่หายน่ะ ลุงไม่ได้ไปบ้าน
ใช่
ลุงไม่ได้ไปบ้านน้องชมพู่
มันเป็นสกู๊ปข่าวนะคือย้อน
ซึ่งถ้าข่าวใช่ถ้าเป็นถ้าข่าวไปแบบนั้น
ย้อนหลังการสัมภาษณ์ใช่ไหม
ใช่ลุงจะเสียหาย
มัน
ก็เลยให้ไอซ์สารวัตรเนี่ย
เป็นเดือนนะ เป็นเดือนนะที่ลุงให้สัมภาษณ์กับอมรินทร์ไว้ แล้วก็หลาย
ครับ
ๆ channel ช่องที่เป็นข่าวหนูก็เลยเอามาให้ดูไงว่าเนี่ยลุงเขาพูดแบบนี้แล้วนี่คือออกอากาศในวันที่เท่านี้เดือนนี้ และเนี่ยปัจจุบันเนี่ย คุณพุทธยังบอกเลยว่าคุณไปเอามาจากไหน ก็ไม่รู้ว่าคุณแม่เขาไปเอามาจากไหนนั่นคือหมายถึงจำคาดเคลื่อนนะแต่ก็ยังย้ำอยู่
ครับ
ก็อย่างที่บอกพูดให้ตายเขาก็
ครับ
ยังย้ำอยู่ตรงนั้น แต่ถามว่าความจริงก็คือไม่ได้ไปสูบวันนั้นแน่นอน
ไม่ได้ไปครับ
แต่ยังก็เอามาเล่นนะคะ
อืม
นะแล้วเอาคลิปมาเปิดให้ดูเพื่อที่จะหักล้างสิ่งที่คุณพยายามพูด
ครับ
ทุกครั้งนะ มาลองเป็นเขาบ้างเหมือนที่ลุงเคยพูดนั่นแหละ ลองเป็นลุงดูบ้าง
ก็
เราไม่ได้มาอวย เราไม่เคยอวยดูได้เราติดเหลืองติดแดงเราไม่ได้สนใจนะแต่เราถือว่าเราให้เกียรติ
ครับ
FC ตัวเอง ถ้าเราไป FC มาจากใครแล้วก็มาจากลุงพลนะคะนะ แล้วก็เราถือว่าเราทำหน้าที่ของเราแค่นั้นค่ะ ส่วนใครจะด่าหรืออะไรตอนนี้ไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะว่าเราไม่ได้ทำเรื่องไม่จริงอ่ะ ไอ้เมื่อก่อนเราด่าอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้หาข้อเท็จจริงมาหักล้างมันก็เท่านั้นอ่ะ
ได้สำนึกไหมครับ
ก็ไม่สำนึกค่ะ ด่าไปแล้วอ่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ก็อยู่ตรงนี้ก็นั่นแหละก็พี่ๆแล้วก็ลุง
เคลียร์แล้วนะเรื่อง
ป้าแตนให้โอกาส
เรื่อง เรื่องเติมยางลบ
เติมลม
ก่อนวันที่เกิดเหตุเนาะ
ครับ
ซึ่งมันไม่จริงอะเนาะเอามาเปิดแล้วเปิดอีกนะ แต่ก็ยังไม่วายนะแล้วลุงมีทองหรือเปล่า
ไม่มี
เงินเท่านั้นที่น็อก everything มีป่ะโชว์เขา
เอาแล้ว วันก่อนเราไปซื้อทองม้วนมากี่ปิ๊บอะ
ประมาณ10 กว่าปี
ก็โชว์เขาไปเลยสิ
คง
จักเอามาได้ใส่ทองม้วนเพิ่น
คงไม่บังอาจไป
อ๋อ
ไปเทียบ
ลุง
สูงต่ำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว
หนูขอถามสิ <laughs> ดูถามหน่อยทำไมนางฟังอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
นางเกิดจะว่าไงอันนี้
นางไหนไม่รู้นะ
อันนี้เราพูดถึงบุคคลที่อยู่นอกโลกแล้วกัน
เออนอกโลก
ว่า
อืม
แต่ตอนนี้รู้สึกว่านอกโลกนี่เขาโทรกลิ้งเข้าที่
ขยี้ต่อ
ที่สื่อนะบอกว่าให้เล่นเรื่องน้องหมาค่ะ ตอนนี้นะก็
อ่า
กลิ้งเข้ามาที่สื่อ
อืม
ไม่บอกว่าช่องไหนนะคะบอกว่าให้ขยี้
เดี๋ยวอัดตรงนี้เลยนะลุงรู้สึกยังไงกับคำที่บอกว่า
น้องหมาหน่อย
มูลเหตุจูงใจต้องเก็บเอาไว้ในใจ ใครจะเอาไปพูทนานี่มาจากปากทนายท่านหนึ่ง
มูลเหตุจูงใจ
ต้องเก็บเอาไว้ในใจ
ต้องเก็บไว้ในใจ
อย่าไปพูทนาบอกใคร
ทนายพูดใช่ไหมครับ
ทนายพูดสุดยอด
แสดงว่าทนายท่านนั้นน่ะยังเรียนไม่จบ
อุ้ย
ยังเรียนไม่จบ
นะ
เพราะว่าการที่ คนเราถ้าเกิดมีเหตุจูงใจหรือจะไปมี ปัญหาอะไรกับใครเนี่ยมันต้องมีมูลเหตุจูงใจก่อนหน้าอยู่แล้ว อยู่ๆจะให้ลุง เดินไปแล้วเอาฝ่ามือเล็กๆเนี่ยไปฟาดหน้าแอดหนิงได้ไหมไม่ได้
ลุงอยากฟาด
ไหนฝ่ามือเล็ก
เป็นประเด็นอีก
มันต้องมี
มูลเหตุ
จูงใจมาก่อนว่านึกยังไงถึงอยากจะฟาด
ใช่ต้องมีเรื่องกันมาก่อนถูกไหม
ก็ต้องย้อนไปถามทนายท่านนั้นว่าที่ท่านคิดแบบเนี้ย เมื่อกี้ลุงก็พูดอยู่ตรงจุดนั้นเหมือนกันว่า คนที่ทำเอาหน้าลุงเอาหน้าป้าไปทำเป็นรูปผีรูปนั้นรูปนี้ ลุงบอกว่านั่นแหละ คือจิตใต้สำนึกของเขา ถ้าเขาไม่มีจิตสำนึกแบบนั้นเขาจะไม่พูดออกมา ทนายท่านนั้นก็เหมือนกันถ้าคิดอย่างนั้นถ้าพูดอย่างนั้นแสดงว่าจิตใต้สำนึกท่านคิดแบบนั้น จิตท่านเป็นอกุศลกับคนอื่น ท่านก็คงเอาดีไม่ได้ แค่นั้นเองครับ
นั่นแหละคือมันเป็นวลีเด็ดตรงที่ว่าหมาต้องพา คนเขาเรียกหมาต้องทิ้งคนเอ้ยหมาไม่ทิ้งคนแต่คนทิ้งหมา
คนทิ้งหมา
คนทิ้งหมา
หลังจากที่ลุงได้พบผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมของสุนัข
ค่ะ
ท่านบอกว่า สุนัข มันจะเห็นคนที่เลี้ยงเขาน่ะ เป็นจ่าฝูง เปรียบเสมือนจ่าฝูงแต่จ่าฝูงนั้น จะมีกี่ตัวไม่รู้ แต่สุดท้ายสุนัขจะอยู่กับแหล่งอาหาร สุนัขจะอยู่กับแหล่งอาหาร ถ้าสุนัข เคยมีแหล่งอาหารที่ไหนต่อให้วันนั้นมันวิ่งไปที่ไหนก็ตามถ้ามันกินอิ่มเสร็จแล้ววันนั้นมันกินอิ่มเสร็จแล้วมันจะวิ่งเล่นตามภาษาหมาตามภาษาเรื่องของหมา พอไปเสร็จปุ๊บ ถึงเมื่อมันอยากอาหารมันจะกลับมาที่เดิม คือจุดเริ่มต้นคือแหล่งอาหาร ครับนั่นคือ คนที่เขา มี ความรู้เป็นครูฝึกสุนัขพฤติกรรมสุนัขมีเยอะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ FC ได้เห็นว่า ครูฝึกสุนัขเนี่ยที่เขามีความรู้เกี่ยวกับสุนัขเขารู้หมดว่าสุนัขพันธุ์ไหนพันธุ์ไหนมันมีพฤติกรรมแบบไหน
แล้วถ้าเอาคอกเกอร์จูงตอนกลางคืนนะ
คุณลองปล่อยเชือกเขาไหมล่ะ คุณลองปล่อยเชือกที่ล่ามตัวเขาไว้อะลองปล่อยให้เขาวิ่งไปดิเขาจะวิ่งไปใคร หลักๆเขาจะตามหากลิ่นคนที่เลี้ยงเขามา เขาจะตามด้วยจมูกที่เขาสัมผัสได้นั่นคือคุณสมบัติพิเศษของสุนัข คือที่ปลายจมูกเขาปลายประสาทเขาจะ สัมผัสกลิ่นได้มากกว่าบุคคลกว่าคนเรานั่นแหละ ถ้างานสุนัขมันจะมีจมูก ที่ยื่นยาวได้ยังไง
ใช่
เพราะว่าโพรงจมูกปลายประสาท คือทุกอย่างมันมีองค์ประกอบของมัน
อันนี้ก็คือตัวลุงเองไม่เคยมีกังวลไม่เคยตอบโต้อะไรเนาะก็ว่ากันไปตามนั้นนะคะ
ครับ
ก็อยู่ของเราอย่างนี้แหละเนาะถ้าเขาพูดอะไรมาในประเด็นไหนก็หนูก็ขออนุญาตลุงในบางเรื่องที่ต้องพูดสวนกลับไป
ครับ เอาเลยครับ
แต่ก็ไม่สำนึกอะค่ะนะคะขอบคุณค่ะ
ตามสบาย ครับก็ดีแล้วไม่สำนึกดีแล้ว
ไม่สำนึกอีกแล้ว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมครับ
ค่ะขอบคุณพี่ๆด้วยค่ะ ค่ะ